Welcome back.
ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ
This is Michael and Virina.
ไมเคิลกับวีรีน่านะคะ
We're bringing you the message called Revolution.
ยังเป็นซีรีส์ของการพลิกผันเปลี่ยนแปลงปฏิวัติครั้งยิ่งใหญ่
And it's based on the book of Acts of the Bible.
และมาจากหนังสือกิจการอัครทูต
And the book of Acts is based on actual historical events.
ในหนังสือกิจการอัครทูตเนี่ยถือว่าเป็นหนังสือประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งเชียวละ
These were things that happened. They were documented.
มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและมีผู้จดบันทึกไว้
There was witnesses,
และมีพยาน
and it is not based on mythology.
มันไม่ได้มาจากวิธีการพิธีการจดบันทึกต่างๆ แต่มันเป็นเรื่องราวประวัติที่ผู้คนจดบันทึกไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ยิน
You see, people who try to discredit what the Bible says try to paint the picture that these things in the Bible are based on mythology, and that's simply not true.
ในเรื่องราวต่างๆ ที่พระคัมภีร์ไบเบิลพยายามนำเสนอและเปิดเผยเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องราวไร้สาระหรือเรื่องราวนิยายหรือนิทานต่างๆที่เป็นเรื่องเล่ามา
So they're actually based on facts, and they were followed up with signs and wonders.
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มีคำพยานมีผู้เห็นมีผู้รู้มีผู้จดบันทึก และตามมาด้วยเหตุการณ์มหัศจรรย์ต่างๆด้วย
So now we're in chapter 6 of the book of Acts.
เรามาเริ่มบทที่ 6 กันตั้งแต่คลิปที่แล้ว
And in verse 8,
ในข้อความที่ 8
we have enter new character.
เราก็จะมาเจอบทบาทอีกบทบาทหนึ่งของคนอีกคนหนึ่ง
So far in the book of Acts, the only one that's really been demonstrating the power of God, if you will, has been Peter and the apostles.
ถ้าเรามองไปเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมาเราจะเห็นการบรรยายเล่าเรื่องราวมหัศจรรย์เนี่ยที่เกิดจากเปโตรผู้นำแล้วก็พวกสาวกต่างๆ
But in verse 8, it says, Stephen, a man full of God's grace and power,
แต่ในข้อความที่ 8 ที่เปิดบทบาทมาเลยว่าสตีเวนผู้ที่เต็มไปด้วยพระสิริและพลังของพระเจ้า
performed great wonders and signs among the people.
ได้แสดงการมหัศจรรย์หลายๆอย่างท่ามกลางผู้คน
Now, I know some of you sharp ones out there are thinking, well, I thought that the Holy Spirit does the signs and wonders, so why are you saying now that Stephen did the signs and wonders?
ถ้าหากว่ามานั่งจับผิดกันเนาะลักษณะในการพูดจาหรือคำต่างๆเราอาจจะบอกว่าอ้าวไหนบอกว่าพระวิญญาณเป็นผู้ทำการมหัศจรรย์ไงทำไมตอนนี้มาพูดว่าสตีเวนเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ล่ะ
And people use those type of statements to try to discredit the Bible.
ก็คือมันจะมีการจับผิดอย่างนี้ เนื่องจากว่าผู้คนที่พยายามจะทำให้พระคัมภีร์ไบเบิลเป็นเรื่องจอมปลอม ก็จะพยายามพูดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาให้มันขัดหูและให้มันทำให้เรามีความสงสัย
There's no discrepancy in that. There's no disconnect in the way that the Bible said it in verse 8.
มันไม่มีในพระคัมภีร์ไบเบิลมันเป็นเรื่องต่อเนื่อง มันไม่มีอะไรเลยที่มีการฟังแล้วย้อนแย้ง
So absolutely, these things happened because the Holy Spirit made these signs and wonders happen.
เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าในการมหัศจรรย์ต่างๆเนี่ยแน่นอนที่สุดเป็นผลงานของพระวิญญาณ
But where is the Holy Spirit when these things are happening?
แต่ว่าพระวิญญาณอยู่ที่ไหนล่ะในขณะที่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นน่ะ
They're inside Stephen.
เพราะว่าพระวิญญาณสถิตอยู่ข้างในอาศัยอยู่ข้างในสตีเวนไง
So every believer who believes in the Messiah, who really believes, will receive the Holy Spirit.
เราก็ขอบอกอีกครั้งหนึ่งว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้เชื่อที่เชื่อได้รับพระเยซูคริสต์มาไว้ในใจอย่างจริงใจ ก็จะมีพระวิญญาณมาสถิตอยู่ข้างใน
And in addition to that, or separate from that,
แต่สิ่งที่แยกออกมา
you can also be baptized in the Holy Spirit.
คืออีกเรื่องหนึ่งเราก็ยังสามารถได้ถูกเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คือนอกจากจะรับบัพติศมาในน้ำแล้ว เรายังสามารถรับบัพติศมาในพระวิญญาณได้ด้วย
And that'll bring forth the power of God in your life.
ซึ่งก็จะนำมาถึงพระพรและพลังอำนาจในชีวิตของเรา
Now, I should actually say that more correctly because I didn't really say that right. The power of God working through you for the benefit of other people. That power of God is not for your own selfish benefit.
แล้วก็จะขอย้ำอีก เพราะว่าก็พูดกันมาตั้งนานละ แต่ในแต่ละครั้งอาจจะได้ยินต่างกันหรือพลาดไปยังไม่ได้ยิน ได้ยินซ้ำก็คงจะดีก็คือว่าพลังอำนาจของพระวิญญาณที่พระองค์มาสถิตอยู่กับเรานะไม่ใช่อยู่ในเราแต่สถิตเจิมเราเพื่อการทำงานเท่านั้น ซึ่งการทำงานนี้เป็นการทำงานของพระองค์คือหมายถึงว่าเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เป็นการทำงานส่วนตัว
That power of God is for the purpose of building the kingdom of God.
จุดประสงค์เดียวเท่านั้นก็คือสร้างอาณาจักรของพระเจ้า
But when you received the Holy Spirit, when you believed in Jesus, now that is for your own benefit, for building yourself up into the image, to building you up into the character of image of God.
แต่ในขณะที่ซึ่งถ้าเปรียบเทียบไปกับขณะที่เรารับพระเยซูคริสต์มาไว้ในใจและพระวิญญาณได้มาสถิตอาศัยอยู่กับเราเนี่ยนั่นคือเป็นส่วนตัวก็คือพระองค์มาอยู่กับเราเพื่อเป็นผู้นำและกำจัดชะล้างความเป็นเราให้หมดไปจนเรามีภาพลักษณ์มี character ที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์ได้ใกล้เคียงที่สุด
So why is it that Stephen, who's not even an apostle here, the first time a non-apostle is demonstrating the power of God, why is it that he is demonstrating so much power, whereas the others are not? Why is that?
มันมีคำถามไหมว่าทำไมล่ะก็สตีเฟนเนี่ยหนึ่งในสาวกนั้นในผู้นำที่เลือกขึ้นมา leader เนี่ยถึงได้มีดูเหมือนมีอำนาจมีพลังอำนาจในการทำสิ่งมหัศจรรย์หรือมีเหมือนได้รับพระพรมากกว่าคนอื่นเคยมีคำถามนั้นหรือสังเกตไหม
Is that because God plays favorites?
นั่นหมายความว่าพระเจ้าเข้าข้างไม่ใช่นั่นหมายถึงว่าพระเจ้ารักไม่เท่ากันหรือว่าให้ไม่เท่ากันหรือเปล่า
No, it's because we individually play <laughs> favorites.
เนื่องจากว่าเราเองนั่นแหละเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรติดการเข้าข้าง
It's really comes down to how much do you believe?
แต่จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นเดียวเลยก็คือว่าความเชื่อของเราเราเชื่อแค่ไหน
Look, in every field, there's some people that excel better and more at it than others.
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนหรือการทำงานอะไรก็ตามเราจะเห็นเลยว่ามันมีความแตกต่างตลอดเวลาว่ามีคนที่เก่งกว่าทำได้มากกว่า
It doesn't matter if you're a football player or a businessman. Some people get better results and succeed better at it than others. That's just a fact.
ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาเล่นฟุตบอลหรือเล่นอะไรก็ตามหรือจะเป็นนักธุรกิจมันเป็นความจริงที่เห็นกันอยู่แล้วว่ามันมีความแตกต่างมีคนที่ดีกว่าเก่งกว่าถนัดมากกว่าอยู่ตลอดเวลานั่นคือความจริง
So what this is showing me is that if you and I really get serious about this stuff,
พอดูตรงนี้เนี่ยอยากให้เรามาเห็นว่าถ้าเราเนี่ยจริงจังกับการเชื่อของเรา
and really apply ourselves to what the Holy Spirit is teaching us and telling us,
ก็คือยอมจำนนต่อพระวิญญาณ
we would get the same results as Stephen and Peter.
มันก็เป็นไปได้ที่เราจะได้กับผลลัพธ์เดียวกันกับที่สตีเฟนได้
Of course we would.
คือเราเห็นแล้วว่ามันเป็นตัวอย่างซึ่งเป็นความจริงได้
So look, remember in the last video
จำได้ไหมในคลิปที่แล้ว
that the apostles turned down the offer to be the government for this great group of people.
ตอนที่มีปัญหาที่มาฟ้องร้องกันว่ามีปัญหาโน่นนี่นะแล้วอัครทูตน่ะก็ได้ปฏิเสธไปหมายถึงว่าเขาจะไม่ยุ่งเรื่องการปกครองหรือบริหารเลย
Because what they were interested in was to grow the kingdom of God.
เพราะอัครทูตเนี่ยทำหน้าที่เดียวเลยว่าจะทำยังไงถึงจะขยายแผ่นดินของพระเจ้าได้
And to do that, they told us very clearly how they are doing it.
แล้วเขาก็บอกไปแล้วด้วยว่าทำยังไง
Do you remember what they said?
จำได้ไหมว่าพูดว่าอะไร
They said prayer and being in the Word.
ก็คือ
That's it.
การอยู่ในพระคำการอ่านพระคัมภีร์และก็อธิษฐานเท่านั้นเอง
So if you want to manifest God's power, and that's a very worthwhile thing to be and to do.
เพราะว่าถ้าเราต้องการจะได้รับพลังอำนาจอย่างนั้น
The more you're in prayer and the more you're in God's word, like if you can get to doing that full time, the more you'll be demonstrating God's power.
ก็คือใครก็แล้วแต่ใช้เวลาอธิษฐานมากเท่าไหร่ใช้อธิษฐานใช้เวลาอยู่ในพระคำมากเท่าไหร่จนดูเหมือนสามารถเป็น full time ได้เนี่ยตรงนั้นต่างหากล่ะที่เราจะได้มีความสนิทสนมกับพระเจ้าและได้ถูกเหมือนพิสูจน์ตัวเองกับพระองค์ว่าเราอยากได้สิ่งนั้นจริงๆ
And if you're doing that, you're going to plunder the world of darkness so that you can populate the world of light.
ยิ่งเราทำตรงนั้นมากเท่าไหร่นะเราก็จะออกไปจากความมืดของตัวเรามากเท่านั้นและเราก็จะเริ่มเข้าไปในแสงสว่างจริงๆ
So if you're plundering and hurting the kingdom of darkness, do you think they're going to like it?
และอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าเมื่อเราเป็นแสงสว่างเนี่ยเราเดินไปที่ไหนเนี่ยเราก็เหมือนไปทำให้ความมืดตรงนั้นหดหายไปเช่นกันแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเราคิดว่าผู้คนจะชอบเราไหม
Of course not.
แน่นอนที่สุดก็จะมีการต่อต้านอย่างที่พูดไปแล้วในคลิปที่แล้ว
So you can almost say that how do you know that if you are becoming sick or your church is becoming successful in building the kingdom of God?
เราจะรู้ได้ยังไงว่าพันธกิจของเราเนี่ยอยู่ในหนทางของความสำเร็จในการขยายอาณาจักรของพระเจ้า
One of the ways you'll know is if they get upset.
อย่างหนึ่งที่อาจจะสังเกตกันได้ก็คือว่ามีคนต่อต้านน่ะมีคนไม่ชอบผู้คนไม่พอใจ
And the more they get upset, the more you're making an impact.
นั่นก็หมายความว่าคือเราอยากจะให้เห็นว่าไม่ใช่ว่าต้องเป็นความหวานสวยหรูตลอดเวลาแต่การมีปัญหาน่ะเนื่องจากว่าคนเริ่มต่อต้านมากขึ้นเนี่ยนั่นก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งที่จะให้เห็นว่ามันมีผลกระทบก็คือการทำงานนั้น ถึงจุดของผลกระทบ
So Stephen was getting them the world of darkness, very upset.
เพราะนั้นสตีเฟนคนนี้ทำให้ฝ่ายดำเนี่ยฝ่ายมารเนี่ยฝ่ายที่ต่อต้านไม่พอใจมากๆ
So in verse 9, it says that the people that were upset with Stephen rose up and started arguing with him.
ในข้อความที่ 9 เราก็จะเห็นแล้วว่าถ้าอ่านดูนะเขาสร้างความไม่พอใจมากๆจนหมู่คนเหล่านั้นที่ต่อต้านนะเกิดการลุกฮือขึ้นมาทะเลาะไม่พอใจกับสตีเฟน
So he would be able to, and this is very interesting in verse 10, Stephen would be able to stand toe to toe and debate them.
ในข้อความที่ 10 เราจะเห็นได้เลยว่าสตีเฟนเนี่ยสามารถยืนกรานหมายถึงยืนหยัดตรงนี้หมายถึงว่ายืนหยัดอยู่ได้ไม่ว่าจะถูกต่อต้านและถูกรุมทำร้ายในภาคของการโต้เถียงก่อนที่จะถูกกำจัด
So the Spirit was very strong in Stephen.
พระวิญญาณในสตีเฟนก็มีพลังมาก
And that's what gave him great wisdom.
ก็คือทำให้เขาเนี่ยเหมือนมีความกล้าหาญอย่างมากเลยแล้วก็มีปัญญาในการตอบคำถามอย่างมาก
And actually, the Bible says that the Holy Spirit would speak through Stephen, and that's why he was such a great debater.
ในที่นี้ก็พูดว่าพระวิญญาณเหมือนพระวิญญาณอยู่ข้างในเนี่ยใช้สตีเฟนเป็นใช้ปากสตีเฟนเป็นผู้พูดเนาะในลักษณะนี้ก็เหมือนกับว่าทำให้ผู้คนเนี่ยเห็นลักษณะการโต้เถียงการกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้ดีได้อย่างมีถ้อยคำที่ดีเยี่ยม
So this made Stephen's enemies even more angry.
เราก็เลยยิ่งทำแบบกระตุ้นให้ฝ่ายตรงข้ามยิ่งโกรธมากขึ้นอีก
And in verse 13, it'll talk about how they would get witnesses to lie about what Stephen said.
แล้วในข้อความที่ 13 ยังได้บอกด้วยว่าคือเขาก็เริ่มเหมือนป้ายสีละเริ่มทำตัวเป็นพยานเท็จละเพื่อที่จะร่วมกันรวมหัวกันรุมทำร้ายสตีเวนว่าผิด
Now, you have to look at this very closely. In verse 13, they would take a little bit of truth and they would spin it so that it would mean something else. Now, that's what we call the spin doctor.
ถ้าเราอ่านในข้อที่ 13 ดีๆเนี่ยเราจะเห็นการพลิกความหมายซึ่งในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า spin doctor ก็คือว่าพยายามหาจุดที่มีอะไรบางอย่างที่มาทำให้เราสับสนนะคือหมุนจากความจริงนั้นเป็นความเท็จหรือหมุนจากความเท็จเป็นความจริงโดยใช้การล่อลวงหรือใช้ถ้อยคำที่สามารถล่อลวงได้แล้วก็หมุน เปลี่ยนคำพูดนั้น
And the Bible calls that lying.
และนั่นก็คือการโกหกป้ายสี
In fact, look at the ninth commandment. You remember the Ten Commandments? The ninth one,
ถ้าเราไปดูในบัญญัติ10ประการข้อที่9
which says, thou shalt not bear false witness against another human being.
ก็คือได้ข้อความที่9ได้บอกไว้เลยว่าอย่าเป็นพยานเท็จต่อเพื่อนบ้าน
But who does this? Who does this spin where they take a truth and twist it around? Who does that type of thing?
ใครล่ะใครเป็นคนที่บงการและหมุนเปลี่ยนคำพูดเหล่านั้น
You'll remember in the Garden of Eden, that's what Satan did to Eve. He took a piece of truth and twisted it.
จำได้ไหมในตอนที่ซาตานได้ล่อลวงอีวาให้ทานผลไม้ในการคำถามที่เขาถามอีวานะก็เป็นการพลิกลิ้นน่ะคือเอาความจริงแล้วมาบิดเบือนให้คนนั้นคนที่ถูกล่อลวงอยู่นะสับสนแล้วก็เข้าใจผิด
Who does that today?
แล้วใครทำในวันนี้ล่ะ
Politicians do.
ถ้าเรามองไปในเหตุการณ์บ้านเมืองเราก็จะเห็นในเรื่องของการปกครอง
And a lot of times, not all the time, but a lot of times you'll see lawyers do that when they're arguing in court.
และถ้าเราเคยเห็นการโต้ระหว่างทนายความในศาลเนี่ยตรงนั้นเราก็จะเห็นในการพยายามเอาชนะด้วยการบิดข้อมูล
So what they did is they raised up these false witnesses so they could drag Stephen into court. Remember when they dragged Peter and John into court? Now they drag Stephen into court.
เขาก็เลยพยายามใส่ร้ายเป็นพยานเท็จแล้วก็ลากสตีเฟนเนี่ยไปขึ้นศาล
And that'll now bring us to chapter 7. So chapter 7 now continues this story about Stephen.
และตรงนี้ก็ต่อเนื่องไปถึงบทที่7ซึ่งยังพูดเกี่ยวกับสตีเฟนอยู่
So all these false charges are brought about Stephen to the court. And the judge says, okay, Stephen, is this true?
ผู้พิพากษาก็ถามว่าอันที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยจริงเปล่า
And then Stephen stands up and he gives this long speech.
สตีเฟนก็ยืนขึ้นแล้วก็ได้มีการพูดที่ถือว่าเป็น speech นะเป็นการพูดต่อหน้าศาลที่ลุกขึ้นมาพูดอย่างกล้าหาญ
Now, the speech that Stephen gave is actually brilliant.
ซึ่งคำพูดนี้เป็นอะไรที่ดีมาก
And I want to go over this speech in detail with you because it is that brilliant.
เราก็อยากจะเจาะแล้วโฟกัสไปที่ speech นี้คำเวลาที่เราพูดว่า speech ตรงนี้มันถึงหมายความว่าเรามีการ พูดอะไรสักอย่างที่สำคัญต่อหน้าฝูงคน
But I'm going to wait till the next video when I go over the speech with you.
เราก็อยากจะไปต่อเอาคลิปหน้าเพราะว่าเราอยากจะเจาะไอ้คำพูดนี้ไอ้บทพูดเนี้ยที่เขาพูดให้เราเข้าใจเหมือนโฟกัสและแนะนำและแจ้งไป
So I hope you enjoyed that, the Word of God, and we'll continue next week.
หวังว่าเราชื่นชมยินดีกันเวลาที่ฟังพระคำของพระเจ้าแล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ